สนามเลือกตั้งเทศบาลนครหาดใหญ่เนี่ยอาจจะดูยิ่งกว่านะครับคุณผู้ชม เพราะแม้ว่าเทศบาลสนามอื่นๆเนี่ยนะครับในพื้นที่จังหวัดสงขลาผู้สมัครแทบจะไม่มีคู่แข่งเลยนะครับแต่ว่าเทศบาลนครหาดใหญ่ปรากฏว่ามีผู้ลงชิงตำแหน่งนายกเทศมนตรีมากถึง 4 คนด้วยกันครับ พลตำรวจโทสาครทองมุนีผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่หมายเลข1เจ้าของที่นั่งเดิมครับลงพื้นที่พบปะชาวบ้านชุมชนต่างๆในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับเพื่อที่จะหาเสียงเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่และสมาชิกสภาเทศบาลซึ่งจะมีวันที่ 11 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับ พลตำรวจโทสาครเนี่ยบอกว่าการลงพื้นที่ก็ชาวบ้านให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ยังสนับสนุนต่อเนื่องให้เข้าไปสานต่อโครงการต่างๆพัฒนาเมืองหาดใหญ่ให้เจริญก้าวหน้าเพราะมองว่าผลงานที่ผ่านมาเป็นที่ประจักษ์จึงได้รับการสนับสนุนให้ทำงานต่อก็เขามองแบบนี้นะครับว่าช่วงนี้อาจจะทำให้ดูเหมือนคู่แข่งพยายามทุกวิถีทางมีการกล่าวโจมตีนำข้อมูลต่างๆบิดเบือนออกสู่ประชาชนเพื่อที่จะหวังผลการเมืองหรือไม่ครับ
ผมเนี่ย จะทำการเมืองสีขาวโดยแท้จริง เราจะไม่ด่าคนหนึ่งคนใด เหมือนที่บางทีมลงเพจปลอม อวตาร มาด่าเราและ ล่าสุดเนี่ยก็ไปปักป้ายที่ตลาด โค้งๆนะครับ ด่าผมตลอดเลยแต่เราก็ไม่เคยตอบโต้อะไรผมคิดว่าพี่น้องประชาชนคนหาดใหญ่เป็นคนมีความรู้ สามารถใช้วิจารณญาณตัดสินใจได้ว่า ใครเป็นอย่างไร
ส่วนพันเอกสุชาติจันทระโชติกุลผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่หมายเลข 4 ทีมหาดใหญ่ต้องดีกว่าเดิมลงพื้นที่หาเสียงนำเสนอนโยบายพัฒนาเมืองหาดใหญ่เพื่อเป็นทางเลือกใหม่ให้กับประชาชนครับพันเอกสุชาติเนี่ยบอกว่านโยบายที่นำเสนอประชาชนก็จะมีทั้งนโยบายหลักแล้วก็นโยบายเร่งด่วนหากได้รับการเลือกตั้งจะทำนโยบายเร่งด่วนก่อนมี 15 โครงการนะครับทำให้เสร็จภายใน 1 ปีไปเลยเพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนแล้วก็จะนำความรู้ความสามารถมาพัฒนาเมืองหาดใหญ่ให้เป็นศูนย์กลางการค้าการลงทุนจะดึงทุกภาคส่วนมาร่วมพัฒนาเพื่อให้เกิดความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ
จะต้องคิดถึงในอดีต เขาเติบโตมาอย่างไร <coughs> เพราะฉะนั้นสมัยนั้นงบประมาณปีละแค่90 ล้าน ทุกวันนี้ 1,900 ล้าน ที่สำคัญเมืองหาดใหญ่ของเราเนี่ยต้องให้ทุกภาคส่วน ชุมชน องค์กรการท่องเที่ยว ภาคเอกชน มาร่วมกันคิด เทศบาลต้องกระจายอำนาจการเงินและการคลังการบริหารเนี่ยให้กับพี่น้องของเราได้ร่วมกัน แล้วหาดใหญ่จะ เติบโตเหมือนเดิมครับ
อำเภอหาดใหญ่ครับมีผู้สมัครลงเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ 4 คนก็คือพลตำรวจโทสาครทองมุนีผู้สมัครหมายเลข 1นะครับนายณรงค์พรณพัทลุงผู้สมัครหมายเลข 2นายพีรวุฒิกิรติการผู้สมัครหมายเลข 3และพันเอกสุชาติจันทรโชติกุลคุณผู้ชมผู้สมัครหมายเลข 4นะครับ นักวิชาการคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาก็มองว่าการเลือกตั้งเทศบาลนครหาดใหญ่เนี่ยเป็นสนามที่น่าจับตามองนะครับมากกว่าสนามเลือกตั้งอื่นๆในจังหวัดสงขลาเสียอีกเพราะว่ามีการแข่งขันสูงทั้งเรื่องของนโยบายแล้วก็ตัวบุคคลก็เชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งนี้
ไม่เล่นใช่ไหม
ผู้ได้รับการเลือกตั้ง ยังเป็นผู้สมัครที่มีความใกล้ชิดแล้วก็อาจจะมีความสัมพันธ์แนบแน่นกับประชาชนก็น่าจะเป็นคนที่ได้รับการเลือกตั้งนะครับ
แต่ว่าในสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็ไม่เงียบ ปัจจัยเรื่องของพรรคเนี่ยนะครับ น่าจะไม่มีผลมากนักต่อการตัดสินใจเลือกของการเมืองในระดับท้องถิ่นในระดับเทศบาลนะฮะน่าจะเป็นปัจจัยอื่นนะครับปัจจัยตัวบุคคลนะปัจจัยเรื่องความสัมพันธ์ กับคนในพื้นที่นะครับ คือสรุปก็คือว่า เป็นเรื่องของตัวบุคคลนะครับเป็นปัจจัยหลักที่จะจูงใจให้คนเนี่ย เลือกตัดสินใจเลือกนะครับ
จังหวัดสงขลามีเทศบาลที่จัดการเลือกตั้งพร้อมกันทั้งหมด 48 แห่งนะครับขณะนี้มีเทศบาลที่มีผู้สมัครลงชิงนายกเทศมนตรีเพียงคนเดียวแล้วก็ไร้คู่แข่งเลย 6 แห่งด้วยกันคุณผู้ชมคือเทศบาลตำบลพะวงเทศบาลตำบลน้ำน้อยเทศบาลตำบลบ้านไร่เทศบาลเมืองสะเดาเทศบาลตำบลบ่อตรุแล้วก็เทศบาลเมืองสิงหนครครับ